บ่ได้เบิ่งคักเห็นแต่หงายท้องขึ้นมา
เป็นโตบ้างพี่น้องเลย ได้บ้างมา
แต่พ่อมันยังอยู่แล้วก็เรียกว่าบางข่าว
มามามาพี่น้องมา
นี่
ลาบบ้างพี่น้องเลยมื้อนี้
ปีกนก
ข้าวแรง
กับแจ่วมะกอก
ปิ้งกระโปเลยเกี่ยวมาเกาะ นะเลือดเลือดมันพี่
พี่
โอ้จะเมยหาเลยเฮาไปนี่นี่เลือดมัน เฮานำห้อยเลือดมานี่คือยอดร้อยเมตรเลยแต่พี่น้องเอ้ย ว้ามันก็ไปไกลสมควรนะเบิ่งห้อยเลือดมันนะ นะญาติบ่ก็หลายนะ เลือดเป็น ไปซักดูบุกเนาะ ดูแต่พี่ เอาการทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้อง พบกันในยามค่ำคืนหลังจากมาแต่นาหางน้อยพี่น้องเอ้ย มาแล้วก็ทีมงานโทรมาชวนไปไปป่าก็เลยแต่งเคิงมาเลย หมดป่าแล้วล่ะตอนนี้ พากันมายังไม่ได้ไปการได้ยังหาก็พากันดังไฟ หาบ่อยู่บ่นอน ไว้ทานะ
จะเฮ็ดให้ลาบเด้อ พาผม
แต่ว่ามานบ่มานยังบ่จักได้
พาคนมานำน่ะจะเฮ็ดให้ลาบบ่เอาได้
ในมื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้นี่ถือว่ามากัน
เฮ็ดคือ
ห้าคนพี่น้อง
เฮ็ดคือพาตะบอนไปแกงปลานำเลยเฮ็ด
เออ
หลาบเลย มันภาพแกงปลาน้ำปลา
เอาเนี่ยเลยกันติดตามเบิ่งพี่น้องเลย นี่ ทีมงาน
สวัสดี
บาแรม หากินที่ลาวพี่น้องเลย มา พามารอบก่อนนี่พาเคยผู้ไทยเพิ่นมาได้เห็นแต่ว่ารอบนี้
เออ รอบนี้
ก็เลยทีมงานมานำแจ็คที่ได้เพิ่นยังบ่จักเลย
คิดอยากมานะ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดให้ลาบได้บ่ มันมันสิพาเขาเจ้ามาทางอื่นแล้วจะเฮ็ด
อ้าว กันยากันยาลาบเลยบ่
มิจลีพากันเมื่อตัวเป่าบ่ได้แล้วอย่าเฮ็ดให้ลาบแต่
ได้
ยาลาบเลยบ่
เออ
ได้ยินได้ยินข่าวดีว่าได้ซัดน่ะนะ
นี่นี่ เอ
ได้เห็นแล้วก็บ่ว่าคือสิมานอยากมานำนะเนี่ย
อ อ่ะไว้ลองเบิ่ง
เออผัวเจ้าเจ้าก็เลยมาลองเบิ่งได้มื้อนี้
คันคันมันสิคือมื้อนั้นได้
เออ
<laughs> คันสิคือได้
เออ นี่แหละที่อยู่ที่นอน
หากินตามธรรมศาสตร์นี่แหล้วว่าบ่ได้
อ่ะทางนี้ก็กางเต็นท์ไปเรียบร้อยอันนี้คือหลานเคยของบ่าวพุทธเคยผู้ไทยเพิ่น มานำ อ่ะทางนี้ก็ยังกลุ่มผู้อูก็ตึกอยู่
ปลูกก็ไม่น้อยแท้นะฮะ
เพิ่นก็เอาบอลนี้เลย
สบายดีสบายดี สบายดีเอฟ
เดี๋ยวสักนิดสักน้อยจังพากันหาเลาะการเถอะนี่นะพี่น้อง
ซี
และลงโหยหาจับเขียดจับไปเลยนะ วันนี้ก็ขาดอะไรคือไก่ต่อละถือมานำคู่รอบ นี่
เดี๋ยวไป
ขาดแล้วมันเป็นได้ขาดเลย
ออก
ขาดอะไรมันขาดไปแล้วมันไม่มีเสียงขันมัน
นอนบ่ม่วนบ่ได้เสียงขัน
เออ เอาอาศัยฟังเสียงขันมันเด้ มานบุมานบ่จักอันนั้นก็เด้ ของบ่บ่อนเพิ่นนอนไก่หมู่นะ ไก่หมานเพิ่น
ไก่มานอนไก่หมูเด้อ
อืม
เอาก็ได้ตัวเดียวนึงไก่มันละ
โอเคพี่น้องติดตามมึงว่าเฮาสิได้ไปหรือบ่ในค่ำคืน
ถือเป็นอาจารย์มันตั้งอยู่เป็นห้อง
ว่าผมมานำบน
ไป ทีมงานเตรียมพร้อมแล้วบัดนี้
ผมมานำบน
หาเลาะการเขตการงูสิ่งแถวโห้ยนี่แหละสิได้ไม่ได้จะติดตามเบิ่งพี่น้องเลย
คนเดียว
มันไปครบถึงบ่ว่าแล้ว
หาจับเขียดน้อยพี่น้องเลย เขียดน้อยจะมักอยู่บอนชุมๆเลย
เนี่ยพอได้ปิ้งกินจะหน่อย
<laughs> ปิ้งเขียดน้อยเนี่ย โอ้ย น้อยน้อย
เอา จะใส่นะ
หลายถูกป่ะ
เด็ก
มันมันจับบ่ได้ได้คือจับเกียร์ง่ายเลยบ่ลายก็ได้
จับทองโตหาบนใจ
<laughs>
อ่าจับบ่ได้ได้ที่เขา
เด้เด้เด้ ดอกเชียวอี คันดุจับก็พอได้กินมันอยู่ดอก เขียดน้อย ปีตั้งเก้า มาการกับเม่ค่อย อ๋อเป็นลึกอยู่ได้โหยนี่ตำบิด
ป่วยนะ
เขียดนั่นแหละดอกเพลาะเพลาะทำเขาว่านเข้าใกล้เลย มันหลายนะไอ้แป้งแป้งมืออะไรมาแล้วพี่น้อง เป็นบ้างได้
ไปหามาเพิ่ม
บ้างแดงอันนี้
กินได้
บ่แม่นบ้างขาวได้
เห็นบ่
อืมบ้างแดง
บ่ได้เบิ่งคักเห็นแต่หงายท้องขึ้นมา
เป็นโตบ้างพี่น้องเลย ได้บ้างมา
แต่พ่อมันยังอยู่แล้วก็เรียกว่าบางขาว
โอ้เนี่ยมีอุปกรณ์เนาะฟักมกกับนกนะโอ้คัก
บ่แม่นบางขาว
อุปกรณ์หยัง
เลยใช้ได้
นั่นนะ
อุปกรณ์นะอยากได้หยัง
บ่
หม้อนี้
บ่มีกับบังกับบิง
บ่มีหม้อ บ่ได้ไปเบิ่งในเถียงนี่เนาะ
โอ้ตัวใหญ่เนาะบาดแล้วจับเบิ่งเด้อฮะ
เออไม่มีเสียงเสียงเขาอยู่
ยังไปเบิ่งด้วย
ฮะ
จับเบิ่งเด้อฮะ
ใหญ่ขึ้นได้
อยู่แต่บางแดง
กลางปีกออกเบิ่งเด้อฮะ
กลางปีกบ่
เอาไว้ใกล้ๆกล้องนี่นะ เดี๋ยวเขามาไก่กะยา
<laughs>
โอ้ เดี๋ยวเยี่ยงใช้ได้เหลี่ยมเลย
อืมจักทะเลบาทยิงกับแกกันเลย
โยว่า ถึกแล้วพอแล้วพอยังยิงอีกยิงอีกอยู่ยิงกันเลย
ป่าคือตะบดุกทั้งหมดนี่
ให้มันตกมันบ่ตกอันนี้ฮะ
นี่ป่าที่งานงมเอาเด้อ น้องขี้เยอะก็ลองนี่ก็ได้มันก็หลาย
หันได้บอบอนได้หันได้
อืม
นะ
บอบอน
นั่นน่ะได้ บาบอดนี่เป็นทีมงานนะ
มาเว่าเว่าทีมงานมาได้ต้องเว่าว่า
อืม
ทีมงานใดแหละ
ว่าบอล
นี่ก็ทีมงานก็กำลังขมุกขมุมเฮ็ดอยู่ให้กินพี่น้องเอ้ยอาหารแรง
เรียนจะได้นะเอา
ได้บ้างมาตัวหนึ่งเคยผู้ไทยเพิ่นว่าสิลาบมาบ่
แมน
ลาบบ้างอันนี้ก็ทางนี้ก็กระโก้
กู
ปิ้ง
ย่านได้แต่ก็เฮ็ด
นี่แต่แนวแสบๆได้เบาลีด
อืม เนี่ยมาแล้ว
กับโก้เนี่ยมันเป็นของง่ายเลย
มีนกด้วยตัวหนึ่ง ปลาด้วย จะสิปิ้งบ่ปลา
แต่น้ำเฮานี่กันดานขนาดใด
กันดานก็ใช้ซ้ำกันดานฮะละ
เหยาะให้แน่น้อยนึง
<coughs>
น้อยนึงโอ้ย
เอา
มามามาพี่น้องมา
นี่
ลาบบางพี่น้องเอ้ยมัน
ปีกนก
ข้าวแรง
กับแจ่วมะกอก
ปิ้งกับโก้เลยเกี่ยวมาเกาะ นะลุย
มาลุยมาลุย
เยอะ
เป็นไงมาแล้ว
มา
กินบางครั้งแรก
แซ่บ
<laughs>
ได้ยินแต่ชื่อได้เห็นแต่โต
ดึง
สวรรค์เป็นอะไรเนาะ
แต่บ่เคยกินน่ะนะ
อืม
อ๋อโถ่
ถ้าผู้ใดบ่เคยไปสวรรค์
เอา
มื้อนี้คือว่า
ต้องมากินลาบบาง
มาถึงมื้อนะมื้อนี้น่ะจังว่าได้กินลาบบางมื้อนี้
แมนมัน
อืมมาเลยเด้มื้อนี้
หมาน หมานเยอะๆจังวะได้กินลาบบ้างกับธรรมดาแล้วเขตเฮานี่นะ
อ้าว
มันเยอะหมดแล้วก็มัน หาเนี้ย
ถ้ามันคนไม่พูดแห้งๆเลยกินเนาะ
จากจากขึ้นผู้แล้วเออได้กิน หลายอยู่อยู่ภูพอได้กินอยู่
พูดกับ แล้วมันจะกินคนเสี่ยว
โอ้มันกับมีถึงขั้นว่าได้กินผู้เที่ยวแล้วแต่ว่ามันมีแนวอื่นได้กินน้ำอยู่ภู
อืม สองสามเถื่อกินเท่านึง เป็นเป็นแฟนเท่านั้นนะ
กำลังได้กับใส่เลย
เออกระทงพ่อเมียเขานั่งกินข้าวอยู่นะครับ
เนี่ยเดี๋ยวเลย
ไปจังหวะหักออก
โอ้ย
อ๋อข้องข้องอยู่ทางไปแล้วบ่ทมแป๊บแป๊บแป๊บก็โง่รถโง่มาปกติเห็นแล้วบุดเลย
พุดงานรถ
เออผู้นี้จะว่าสองพ่อเมียน่ะเนี่ยมาเบิ่ง
เขาเนี่ยเบอร์
เขากินข้าวอยู่
อันนี้ก็โอ้ขอโทษเด้อว่ะ
เขาจะกระหัวแล้วแบบนี้
เพิ่นเพิ่นมีเยอะได้กับเพาะแต่เพิ่นเยอะได้ว่าละโลกเพิ่นเพิ่นเลือกว่าละโลก โลกมีตั้งหลายโลกเพิ่นว่าบ่เอากระเพาะ
เป็นกระเพาะมันหนัก
เป็นกระเพาะมันหนักเลยสี่ฮัลโล เป็นนักเลยจักโลอ่ะสี่ฮัลโล เอาโอเคพี่น้องกินข้าวกินน้ำอิ่มก็จะได้หาพักผ่อนนะบัดนี้
แซงแฟดเจ้านี่กูพี่ลึกแท้นี่
พบ พอกันใหม่ในมื้อเสาร์พุ่นละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ต่อยาวไปเลยนะ
กินข้าวกินน้ำอิ่มนะ
เอา ปลุกก็แต่เช้าพี่น้องเอาอยู่กิ๊กๆอยู่ บ่แหลมจนไปได้นอนหมดคืน
อ้าวเมื่อคืน เหมือนนอนเมื่อคืน พอเต้นอยู่เมื่อคืน นอนกับฟังเสียงไก่อยู่นอนบ่หลับดอกว่ะ
เออ เสียงไก่ปลุกเมื่อคืนเนี่ยอันนี้ ถือว่าอากาศ คืนนี้หนาวขนาดพี่น้องเอ้ยเย็นเลย
เป็นได้จับ
อากาศเย็นขนาดเลย
หนาวแห้งบ่นอนบ่ได้
อืม
อากาศเย็นนะมื้อนี้
หมอกลงแห้ง ไปไปไป
คอยห่อนแห้งแก่ส่งแก่เสื้อ
เอาได้ลูกได้เคยผู้เล่าเอ้ย ตัดชายอู้ได้
ขนาดไก่อยู่เจ้า ไปแล้วเร็วไฟสวยผู้
ใกล้ ใกล้ปุ๊กปานนี้ยังมีเยอะลูก
ปานเอาว่าสิตื่นบ่ไก่ไก่เอิ้นว่าสิลุก
อืม
<laughs> ไก่จนเสียงเพี้ยนเลยยังบ่ลุก
ไก่จุดหันเสียงเพี้ยนเลยนี่ ไก่ปลาเหลืองคันแล้วน้องเดี๋ยวเราจะเอาไปจอบ เดี๋ยวเราเอาไปจอบมัน คันสิก่อนจังมาต่อน้ำลังพี่น้อง ยิงแล้วพี่น้องเอ้ย มีถือนะบิน บินไปพ้นตัวนึงไก่ผู้นั่นจะบินลงไปพี่ ถือจะถือบ่ตายนะ พอมันบังไม้ได้น้อยนึงนะเอายิง ดอกแก็บตกสามเธอ จกดอกแก็บนะ โอ้โหเสียดายเลย เดี๋ยวไปนำเบิ้งขนมันก็นะ ถือนะเอายิงนะแต่ว่าจะชิถือจุด สำคัญบ่เท่านั้นแหละ ขนมัน เด้ เดี๋ยวเราจะนำเบิ่งก่อนนะ โอ้เสียดายเด้มันอยู่ยะได้ก่อนเฮาหลีอยู่เดี๋ยวนี้ ไก่ก็มันมันแจ้งข้างแล้วมันบินออกมาเด้ บินออกมาจับทิ้งโหเขาเลย ขนหาดไปตุยไปเลยนะ บินบินไปทางไปไก่นะ คิดว่าน่าจะตายหน้าขันหาไม่เห็นกัน มันบินมันจับอยู่ตรงนี้ จับอยู่กกนี่ อยู่ประมาณสิบเมตรนะบ่ไกลนะ ไก่ป่าลายขนาดพี่น้องเลย คันเชแซ่ไก่ นี่นี่คนใหญ่ไปเลยนะ คนปิวตกมันบินลงมาโซนวิกพี่ นำเบิ่งก่อนนะ เลาะหาเบิ่งก่อน นี่นี่ เห็นหดเลือดนะ เห็นหดเลือดติดนี่ คนปิวไปเลย นี่ทหารก็มีอีกตัวหนึ่งในไก่นะขัดอยู่ ตกแถวนี้ก็ น่าจะหาเห็นอยู่แล้วกับมันตกนะ เพราะว่ามันเป็นก่อนนะ ไก่ป่านี่มัน ไปซื้อเลยซื้อนั้นโอ้เห็นหดเลือดญาติไปเลยนะพี่น้อง รอดแนวนี้เจ๊ดิ โอ้ญาติเป็นทางไปเรื่อยๆมันนะ ก็จับน้ำบดตกบัดเดียว เอานำหามันก่อน นี่ ดิเลือดมันนะ ญาติไหลไปเลย โอ้ขอเห็น เดี๋ยวกลับ ไปนำเบิ่งห้อยเลือดมัน ห้อยเลือดมันสุดอยู่มองเลย จังมันสิสุดอยู่มองเลยห้อยเลือด มีเห็นบ่มันตกมันบ่หกเด้จังมันสิตกไก่จักสิตกคือ เลือดมันนะ กับขนมันทั้งเลือดทั้งขน นี่ อืม นะขนนะครับ ว่าเลือดหยาดชนี้ว่ามีตาย เดี๋ยวนำมึง เลือดมันก่อนนะ โอ้เป็นจุดเป็นจุดดีอ๋อตัวเนาะ เลือดนะตั้งมันอ้อลอยเลย ตัวนี้ให้เต็ก หาก็ยิ่งเห็น เลือด เลือดไก่ได้นี่นะ เดี๋ยวนำเบิ่งก่อน ไปซื้อนี่ ปุ๊เชิงนะโเดี๋ยวไปนำเบิ่งก่อนน่าจะตกแถวนี้นะคันสิตกกะ เอานำห้อยเลือดมานี่คือยอดร้อยเมตรเลยแต่พี่น้องเอ้ย ว้ามันก็ไปไกลสมควรนะเบิ่งห้อยเลือดมันนะ นะญาติบักหลายนะ รถเป็นทางเป็นทางไปเลยแล้วห้อยเลือดมัน โอ้ ทนเถอะที่ เบรกมาที่ ถือนะเหรอ เบ็ดเฮาป่าเฮาพุ อ๋อตก แล้วมันตกน้ำมันนี่ ทนเลย ยี่ห้อร้อยเมตรนะเขานำนี่ ไปซักดิบุกเนาะ อยู่สักพี่ บุบบุบบุบ ได้เสียงนะ มันบ่ตายเลย มิดจะม้อยบาดนี้ ไปหานั่นเลยดิ เดี๋ยววนหาก่อนพี่น้อง เมื่อยตะเลาะหาเลยพี่น้องเอ้ยยังมีเห็นอยู่เดี๋ยวนี้นะ เล่นจะเล่นขึ้นมาเชิงนี้นะเสียงบุบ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  คล้ายๆมันชักตายอะแต่ว่า แบบมันชึ่งฟังพอมันไปเรื่อยๆนะ น่าจะทึแข้งทึขานี่นะ แบบมัน ทึแบบมันยังไปได้นะเพราะมันยังบินปีมันยังบินได้เลย โอ้ย ไปอยู่ทางเลยเด้ เสียดายเด้ เลือดเลือดมันพี่ โอ้จะเมยหาเลยเฮาไปนี่เลือดมัน นั่นดิ เลือดเป็นก้อนอยู่พี่น้องเอ้ย มันมามูบอยู่ในนี้ไกลๆนี่ ลง มาผู้เดียว โอ้ย มือแต่นำหาเลยเดี๋ยวนี้ โย่จะยิงดึงยิงแล้ว ยิงจะได้แล้วมันเหมันมีได้นะมือหาแล้วนี่ เดี๋ยวเลาะเบิ่งอีรอบนึงมีเห็นแล้วก็ย่านะบัดนี้ มือหาเลยพี่น้องอ๋อตะเลิดออกมาเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ก็ เลือดออกเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่กับบ่อยู่นะ แนวเลยวะ คือแม่นจุดสำคัญก็เลยอะไรนี่ มีเห็ดลงมาที่เลือดมันนะมันไปไวโพดนะนี่นะยังมีเห็ดเลือดมัน ยิ่งใกล้ซ้ำยิ่งเห็ดเลือดบ้าถ้าเป็นเลือดไหลก็เราไกลตัว โอ้ย ถือว่าย่อมพี่น้องเลย หาบ่เห็นนะ เดี๋ยวเราจะย้ายไปต่อเบิ่งตัวใหม่นะ เริ่มแจ้งคักเลยพี่น้องเลย สงสัยบ่มานะไก่ตอนนี้ ต่อหึงเติบแล้วยังมี บินได้ยินแต่เสียงบินลงตะคอนนะ แต่ว่าจักบินปกจักบิน ลงมาพีนะแต่ว่าได้ยินเสียงบินสองโตนั่นไง เดี๋ยวเราจะย้ายไปบอนใหม่นะ เราได้ยินเสียงขันเชิงนี้นะไก่ น่าจะนอนอยู่จุดนี้แหละ เดี๋ยวจะลองต่อเบิ่งอีกนะถ้าว่า มีหันต่อมีเฮาแล้วก็สิเลาะมือเลยนะ ไก่ป่าพี่น้องเอ้ยมันลงกินมัน เออเสียงขันมันลงมานี่นะ ตัวนี้ก็ขึ้นบินขึ้นเมื่อกี้นี่ไก่ผู้ตัวหนึ่งไก่แม่ไก่แม่สอง เมื่อกี้นี่ไก่แม่ทั้งหมด สามตัว บินขึ้นไปเลย เดี๋ยวจะเอาไปต่อเบิ่ง โอ้เสียงกระตามัน เดี๋ยวมาต่อเบิ่งอีกคอนสองพี่น้อง เพราะว่าไก่มันปิดเข้ามานี่นะ มันอยู่ด้านนี้พี่น้องไก่ป่า เดี๋ยวจะจอบเมาเนาะ เอาไก่ต่อต่อมันมีเขาไก่ตัวนี้ มีเห็นโตมันพี่น้อยเจมาดิ ไก่จำนวนนี้จะต่อต่อไม่เอานะพี่น้อง ต่อเสียงกับพวกเขา มีแต่จอบยิง มันเป็นไก่ไหม้พี่น้องเอ้ย มันก็เลยมีกล้าเฮา ฟังเสียงขันเป็นไก่ไหม้นะ เสียงขันยังน้อยเห็นโหมันแล้วเมื่อกี้นี้จอบมาไป ฝัดมันโตนลงตะโคนก่อนสิ ถือว่าเฮาโต ไก่บ่เฮานะ ยิงตอนเช้าก็ เห็นแต่ห้อยเลือดมันพี่น้องโอ้เสียดายเลย เลือดได้ออกมาหลายช้ำยิงสัตว์ใหญ่นะไก่ก็ มวยตะนำหาปะสิได้ตายหน้าละครับ มื้อนี้ก็สิได้เดินทางขึ้นป่าได้ก็มันสายเลย ทีมงานท้าแล้วก็เลยกลับก่อนนะ ทีแรกเขาว่าสิลงไปหาทีมงานนะแต่ว่า มันเฮาลงมาช่วงนี้ไก่เติบแล้วเฮาก็กิงอกลับเฮาก็สิมือเลยนะแต่ถ้าถามทีมงานว่าจักสิได้เปลือดอกทีมงานกะแต่ว่าช่วงเฮาก็ประมาณนะมื้อนี้ ถือว่าพลาด นำหาไม่เห็นพี่น้องเอ้ย เลือดยายไปเราคิดว่ามันสิอยู่นะ มันไปโมบอยู่ในป่าหั่นพอดี มันแหลนลงหองเฮาแหลนลัดนะบ่เห็นมันไก่ป่านะ อ้าวโอเคพี่น้องกลับบ้านก่อนบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพี่น้องไปซำนี้แหละพบพอเดี๋ยวใหม่ในคลิปหน้าหรือคลิปต่อไปมื้อนี้สิเดินทางขึ้นป่าพี่น้องเอ้ย แต่ไปติดตามนำกันอยู่พุ่นละอยู่ภูพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ขึ้นมีทีมงานเบาไก่ได้แล้วก็มี บอบอนนะสี่คนกับ ทีมงานเบาไก่ผู้หนึ่ง เด็กเพิ่นนะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย